โดยปกติแล้วนะครับเราอาจจะคุ้นเคยกับการที่แบรนด์ Corniche เนี่ยมีการออกรุ่น Limited ออกมาเรื่อยๆนะครับซึ่งส่วนมากก็จะเป็นการนำเอารุ่น Heritage Chronograph ที่เป็นรุ่นฮิตเนี่ยมาเปลี่ยนหน้าปัดนั่นเปลี่ยนหน้าปัดหน่อยนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นรุ่น Limited ที่มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆ อย่างได้น่าสนใจมากๆนะครับโดยรุ่นนี้ชื่อว่า The Obscur two Limited Edition นะครับเป็นรุ่น Limited ตัวใหม่จาก Corniche นะที่หลายๆ คนเห็นปั๊บเนี่ยจะรู้สึกได้เลยถึงความแตกต่าง แล้วก็ความโดดเด่นที่มันมีมากขึ้นจริงๆนะครับซึ่งอันดับแรกอะเรามาดูหน้าปัดด้านในกันก่อนเลยนะ ตัวหน้าปัดด้านในเนี่ยจะเป็นเซรามิกสีดำนะครับแล้วก็ตัวฟอนต์ที่เขาใช้เนี่ยเขาจะเลือกเป็นฟอนต์ที่ออกแนว modern นิดนึง ซึ่งการวาง layout เนี่ยก็จะเป็นสไตล์ chronograph นะครับด้านซ้ายเป็นวงจับเวลา หกสิบ นาทีนะครับด้านขวาเนี่ยเป็นวงที่เอาไว้บอกเวลาหลัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็จะมีการใช้detail สีแดงเนี่ยมาแจมตรงปลายเข็มด้วย ซึ่งก็ทำให้นาฬิกาดู Sport ดูมีความดุดันมากขึ้นนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีระบุไว้ว่าเป็น Limited Edition Obscur ทู แบบนี้นะเป็นสีแดงๆเล็กๆ อาจจะมองไม่ได้เห็นชัดมากเท่าไหร่ แต่ก็จะเห็นแบบความเป็นแดงๆ tint ๆ มันแจมๆอยู่บ้างเวลามองนะครับ ส่วนด้านนอกก็จะมีสเกลของ tachymeter เนี่ยวิ่งอยู่ตรง chapter ring ด้านนอกแบบนี้นะ ภาพรวมหน้าปัดก็จะมาแนวเข้มๆดูดุๆเลยนะ การใช้งานเนี่ยกดที่ปุ่มขวาบนนะครับก็จะเป็นการเริ่มจับเวลา เรือนนี้จะไม่มีเข็มวิของตัวนาฬิกาเนี่ยแสดงนะครับก็จะเป็นเข็ม chronograph แบบนี้เป็นหลัก กดอีกทีนึงก็หยุดนะครับ กดด้านล่างขวาก็จะเป็นการ fly back reset กลับไป ตัวเครื่องของรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องของ Seiko นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องแบบ Mecha Quartz นะ ก็คือเวลาจับเวลาเนี่ยเข็มมันจะเดินแบบค่อนข้างจะเหมือนกับนาฬิกา mechanical เลย เป็นซีรีส์เครื่องที่ค่อนข้างจะฮิตตัวหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวกระจกของเรือนนี้เนี่ยเป็น sapphire crystal ที่ทำการตัดแสงมาได้ค่อนข้างจะดีมากนะ หลายๆมุมก็จะเห็นหน้าปัดได้ค่อนข้างจะเคลียร์เลยนะครับ แล้วก็เวลามันเจอแสงเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีความแบบติดม่วงๆเข้ามาด้วย ก็จะดูมีความแบบเห็นชัดเจนว่าเคลือบสาร anti reflect coating มาเยอะ ซึ่งตรงนี้ช่วยให้นาฬิกาหน้าปัดสีดำเนี่ยมันดูเคลียร์ดูมีความดำสนิทได้มากขึ้นเยอะเลยนะครับ ภาพรวมก็ถือว่าเป็นหน้าปัดที่ดูเข้มดู Sport ดูดุดันมากๆ แต่ว่าก็ยังคงได้กลิ่นอายของความเป็น heritage อยู่นะครับ ก็จะดูมีความแบบกึ่งๆคลาสสิกนิดหน่อยด้วย layout ด้วยสไตล์การออกแบบแบบนี้ แต่ว่าส่วนที่เป็นไฮไลท์จริงๆของเรือนนี้เนี่ยผมว่ามันคือตัวเคสนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลา Corniche ออกตัว Limited มาเนี่ยเคสเขาจะยังคงเป็นแบบ stainless steel สีเงินๆอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาจะเลือกเป็นแบบเป็นการเคลือบ พี วี ดี แบบพ่นทรายด้วยทำให้ texture เนี่ยมันจะดูมีความด้านๆนะครับ ผิวการพ่นทรายเนี่ยเวลามองปั๊บอะมันจะแบบมีความเหมือนอลูมิเนียมอะแต่ว่ามันจะดูเนียนตามากๆ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยระบุ plate limited มาแบบนี้นะครับ มีการ run เลขด้วยนะ เรือนนี้ก็ผลิตมา สามร้อยสี่สิบเก้า เรือนนะครับ ส่วนพวกปุ่มต่างๆนานาเนี่ยก็จะเป็น stainless steel ที่เป็นการขัดเงามา ซึ่งทำให้แบบมันมีความ contrast กันดีมากนะครับ เวลาหมุนมาปั๊บเนี่ยเห็นเคสมันด้านๆสะท้อนออกมาแบบเป็นโทนเทาๆนิดนึง ตัดกับตัวปุ่มทั้งหลายที่มันเป็นดำเงาเนี่ยผมว่าสวยมากเลย เรียกว่าเป็น finishing เป็น texture แบบใหม่ที่ค่อนข้างจะหาดูได้ยากจาก Corniche นะ ส่วนฝาหลังก็จะเป็นลวดลายประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็สเปคการกันน้ำเนี่ยระบุไว้ว่า ห้า เอ ที เอ็ม ส่วนขนาด case size อยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า มิลกว่าๆนะครับ ความหนาจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง มิล ส่วน lug to lug อยู่ที่ประมาณเกือบๆ สี่สิบแปด มิล น้ำหนักชั่งออกมาเมื่อกี้ได้ประมาณ แปดสิบสาม กรัมนะ ส่วนตัวสายเนี่ยเป็นสายยางที่มีความนิ่มมากๆนะครับ คือปกติแล้วเนี่ย Corniche เขาจะเคยมีการใช้สายแบบเนี้ยกับนาฬิการุ่นที่มันเป็นเดรสก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งก็ตอนเนี้ยไม่ค่อยได้มีการทำตลาดละ โดยที่พอเขาเอาสายดีไซน์แบบเนี้ยมาใส่กับตระกูล Heritage Chronograph นะ ต้องบอกว่าเข้ากันมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยจะออกแบบมีความเทาๆนะ ไม่ใช่แบบเป็นสีดำ ซึ่งก็จะเป็นเฉดที่ผมว่าใกล้เคียงกับตัวเรือนได้ดีนะครับ ไม่ได้ดูโดดมากเกินไป แล้วก็พวกฮาร์ดแวร์เนี่ยจะเป็นสีแบบดำๆเงาๆนะครับ ซึ่งก็จะติดเทาเล็กน้อยด้วย ไม่ได้ดำสนิทขนาดนั้น ก็เข้ากับตัวสายเข้ากับนาฬิกาได้ดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าการใช้งานสายเนี่ยพอมันเป็นสายสีดำๆแบบนี้ปั๊บนะ มันก็จะมีความแบบดูดฝุ่นนิดนึงนะครับ ก็อาจจะต้องหมั่นเช็ดหมั่น clean กันหน่อยนะ อันนี้เป็นเรื่องที่คนใช้สายแนวๆนี้เนี่ยอาจจะต้องพบเจอกันนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความสบายความนิ่มเนี่ยโหสุดยอดเลยนะ สายแบบทำมันนิ่มมากๆ แต่ว่ารูเนี่ยก็จะเจาะมาให้ไม่เยอะมากนะครับ อันนี้คนข้อมือเล็กแบบผมอะก็อาจจะต้องเปลี่ยน buckle เป็นแบบอื่นนะครับ หรือว่าทำการเปลี่ยนเป็นสายอื่นเพื่อที่จะใส่บนข้อมือเล็กๆได้ดีขึ้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงผมลองบนข้อมือให้ดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไง อยู่บนข้อมือ ห้าจุดเจ็ดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่จุดห้า เซนนะครับ นี่จะเหลือประมาณนี้ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะต้องเจาะเพิ่มสองรูนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมก็ไม่ได้เจาะหรอกนะครับ เวลาจะใส่เนี่ยผมก็จะเอาไปเปลี่ยนสายเอาซะมากกว่า ก็จากที่ผมเนี่ยมี Corniche Limited หลายตัวมากๆนะครับ คือเรียกว่าผมมีแบบน่าจะเกือบครบทุกรุ่นแล้วนะครับ ผมรู้สึกได้เลยว่าเรือนนี้เนี่ยคือ Limited รุ่นที่ค่อนข้างจะแตกต่างมากที่สุดเรือนหนึ่งเลย เพราะว่าที่มันผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นแค่การสลับคู่สีต่างๆนานานะครับเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่บนหน้าปัดด้านในนิดหน่อย พอมีการทำให้ตัวเรือนเนี่ยมันเป็นการเคลือบ พี วี ดี สีดำมาแบบนี้ปั๊บเนี่ยมันดูโดดมันดูแบบเป็น limited ที่มันเป็น limited จริงๆนะครับ ดังนั้นเวลามองเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้ถึงความพิเศษนะที่มันค่อนข้างจะแตกต่างกับตัวก่อนๆ ใครที่อยากจะได้ตัวที่แบบมันดูกระโดดมาจริงๆ ดูแบบไม่ได้เหมือนกับรุ่นธรรมดาสักตัวหนึ่งเลยอะไรแบบเนี้ยผมว่าตัวเนี้ยคือคำตอบที่โดดออกมามากๆนะครับ ส่วนใครที่กำลังมองหานาฬิกาโทนดำๆเข้มๆขรึมๆนะครับ แล้วก็อยากได้ระบบ chronograph อ่ะไอตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะ เพราะว่าหน้าตานี่ดูดีมากนะครับ เวลามันเล่นแสงเล่นเงาเนี่ยมันก็จะมีความแบบประกายประมาณนึงด้วยนะ มันแบบไม่ได้มืดสนิทขนาดนั้นนะ อย่างพวกตัวเลขอย่างเงี้ยเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยเวลาเจอแสงก็จะเห็นแบบลอยๆขึ้นมาเป็นสีเงินเงินประกายประกาย ตัวเข็มก็อ่านค่าได้ชัดเจนดีมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาดำเรือนหนึ่งที่อ่านค่าได้แบบไม่ยากมากอ่ะยังพอมีจุดสังเกต แล้วก็ตัว marker รอบๆตัวเลขตัวอะไรแบบนี้มันอ่านค่าได้ง่ายอยู่นะ ซึ่งถือว่าทำได้ดีเกินมาตรฐานนาฬิกาสีดำทั่วไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสายให้ดูเป็นไอเดียด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาผมใส่เนี่ยผมก็จะไม่ค่อยได้ใส่สายยางเท่าไหร่ การถอดก็ค่อนข้างจะง่ายนะ มีที่เกี่ยวแล้วก็ดึงออกแบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งสายที่มันจะเข้ามากๆเนี่ยคืออันนี้เพื่อนๆ สายหนังจระเข้สีเทานะครับ โดย lug size ก็อยู่ที่ ยี่สิบ มิลนะ ตรงนี้มีบอกไว้ คือตอนแรกอะผมลองเป็นสายสีดำ แต่ว่ารู้สึกว่าสีดำมันแบบดู contrast ดูตัดกันเกินไป แต่ว่าพอเป็นสีเทานี่ออกมาแบบนี้ โอ้โห เพื่อนๆ ดูแบบหรูๆเลยนะครับ อันนี้มองแบบเป็นนาฬิกาหลักล้านได้เลยนะ อันนี้ไม่ได้ว่าเกินจริงเลยนะครับ คือแบบเปลี่ยนเป็นหนังจระเข้เทาแบบสุดยอดมากอะถ้าอยากจะ up look ให้นาฬิกาแบบมันเป็นแนวเดรสหน่อยเนี่ย ตัวนี้คือคำตอบเลย นี่ออกมาประมาณนี้เพื่อนๆ เป็นไง feeling โอ้โห ดูหรูดูแพงดูแบบสุดยอดมากนะครับ ก็โดยภาพรวมถือว่าเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างจะไปได้หลากหลายนะ ถึงแม้ว่าจะตัวเรือนดำนะครับ แต่ว่าด้วยดีไซน์ด้วยหน้าตาเขาเนี่ย มันก็จะดูมีความหรูได้อยู่ ถ้าเกิดเราจับเปลี่ยนสายให้แบบมันมีความหรูหรามากขึ้นแบบนี้นะครับ โดยราคาค่าตัวของเรือนนี้นะครับที่เป็น limited นะจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ช่วง pre-order เนี่ยเขาจะ pre-order ในราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ก็จะเริ่มส่งมอบนาฬิกากันช่วงประมาณสักเดือนมกราคมนี้นะครับ ใครที่อยากได้ก็สามารถทักไปสั่งซื้อได้ที่ วัน ฟิฟตี้ไฟว์ นะครับ ก็จะเป็นผู้นำเข้า Corniche ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะ ยังไงทักกันได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ